ใช้หนึ่งคำถามเพื่อลบล้างความเจ็บปวดนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่เลิกกับแฟน อกหักเสียใจแฟนบอกเลิกอยู่ตอนนี้เกิดอาการเจ็บปวดเสียใจเสียดายและคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ ให้คุณใช้คำถามคำนี้ถามตัวเองว่า ฉันเป็นใครนะคะฉันเป็นใครทำไมจะต้องคิดถึงเขา ฉันเป็นใครจะต้องยอมศิโรราบให้กับเขานะคะคำถามเนี้ยใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์ ใช้ได้ในการดำรงชีวิตในทุกๆวัน เพราะว่าคำถามเหล่านี้นะคะคำถามว่าฉันเป็นใครนะคะและเราก็ใส่ประโยคในสิ่งที่เราทำอยู่นั้นนะคะลงไปอีกนะคะว่าตอนนี้ฉันเป็นใครที่จะไม่ได้เงินล้าน ฉันเป็นใครที่จะไม่ชนะ ฉันเป็นใครที่จะต้องไปง้อเธอ ฉันเป็นใครที่จะต้องไปติดตามเธออะไรประมาณนี้นะคะ ใส่คำห้อยท้ายพวกนี้ลงไป ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่คำถามเหล่านี้จะเป็นพลังบวกนะคะไปสร้างไปเสริมพลังให้ใจของคุณฮึกเหิม และมีพลังบวกขึ้นมา เพื่อที่ว่าจะได้ก้าวเดินต่อไปอย่างทรงพลังอย่างมั่นคงและมั่นใจ และคุณก็จะไม่ยอมศิโรราบให้กับอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น สู้ๆนะคะ ด้วยรักครูพอลล่า